ถามจริงว่าแฟนคลับนี้ทุกคนนะ ถ้าอันนี้เป็นตดเนี่ยคุณจะกรี๊ดไหม กรี๊ดเหรอ ไปแล้วสมองสมองไปแล้ว ถ้าผมกินน้ำอ่ะ เพื่ออะไรเพื่ออะไร อยากเราอยากแชร์ว่ามันมันมีแรงที่แบบมันบีบหัวใจเราให้แบบเฮ้ยมันน่ารักอะอย่างนี้เหรอ มันคงมีเนาะมันคงมี Love you เอาละ นะครับผมก็ ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีก part หนึ่งที่จะต้องมา ต่อกรกันนะครับ มีเพลงสุดท้ายเพลงนี้ครับผมมอบให้กับคนที่ยัง ยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่า ถึงเวลาของเราเราเจอคนที่ใช่ แล้วเราจะเจอคนนั้น เราจะรู้ว่าคนคนนั้น ถึงแม้ว่าคนบนโลกเราจะมีแบบ ผมเข้าเพลงไม่ถูก พอดีพอดีผมผมกำลังจะพูดปุ๊บมันมีเรื่องเข้ามาในหัว ต่อให้ คนบนโลกเราจะมีกี่พันล้านคนก็ตามนะครับผมอ่าเข้าได้แล้ว ถ้าถึงเวลาที่ใช่ปุ๊บคุณจะเจอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านคนนั้นครับ
คนที่มีรอยยิ้ม เวลาไม่ได้สักลงก่อนนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน ได้เข้าไปในฝันดีๆคนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน มีพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
เอาขอดูมือหน่อย
ตอนฉัน โลกดูเธอเธอไม่เคยเปลี่ยนสี เพื่อการรอคอยที่ดูละลานและดูในฝันที่มี ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
เอาขอเสียงคนในความสุขหน่อยแล้ว
ใครคนนั้นได้เข้ามา หยุดความเดียวดายของฉัน
ขอเดิน
ให้ฉันหาเธอเจอสักที ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอมา ส่งใครคนนั้นลงมา ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที
ขอบคุณครับ